สามรุ่นหมวกตัวท็อปขายดีใครอยากใส่แล้วหล่อต้องดูคลิปนี้ให้จบก่อนตัดสินใจ สำหรับใครที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกใบใหม่อยู่นะครับผมวันนี้ได้รวมสามอันดับหมวกกันน็อกยอดนิยมสำหรับสายขี่มาให้ชมกันนะครับผมสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารความรู้ต่างๆ หรือข่าวสารเปิดตัวรถใหม่ๆเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้บนเว็บไซต์ Motofiix ได้เลยนะครับผมมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ทุกวันแน่นอน
เริ่มกันที่อันดับที่ สาม อย่าง Rider หมวกกันน็อกดีไซน์เรียบเท่นะครับผมใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันนะครับผมคุ้มค่าด้วยมาตรฐาน น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดีนะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งขับขี่นะครับผมหรืออยากได้หมวกใช้งานทั่วไปในราคาสบายกระเป๋าสำหรับรุ่นขายดีของ Rider นะครับผมได้แก่รุ่น อาร์ วัน เอ็กซ์ รุ่นนี้นั่นเองนะครับผมคุณคิดว่าหมวกกันน็อกเต็มใบแบบนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมเฉลยให้เลยราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณคิดว่าหมวกกันน็อกเต็มใบแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนอีก และสำหรับอันดับต่อไปนะครับผมได้แก่อันดับที่ สอง KYT หมวกกันน็อกสายซิ่งจากอิตาลีเนี่ยที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องของความเบาและ Airflow ที่ดี แถมมีรุ่นลาย Replica ลายแข่งเท่ๆให้ได้เลือกกันอีก เหมาะสำหรับคนชอบแบบ feel สนามแข่งใช้งานได้ทุกวัน คนหลายคนเลือกใส่ KYT เพราะว่าใส่แล้วหล่อนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับผมอยู่ในราคาที่เอื้อมถึงสำหรับทุกคนแน่นอนนะครับผมและสำหรับรุ่นขายดีของ KYT นะครับผมได้แก่รุ่น ที ที Revo Graphic นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวนี้บอกเลยว่าลวดลายหรือสีสันเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะครับผมที่ยกมาเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันนั่นเองนะครับผมและสำหรับราคานะครับผมอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สาม เดือน และสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมอันดับที่ หนึ่ง อย่าง Real Helmet ต้องยกให้เขาเลยนะครับผมสำหรับ Real แบรนด์ไทยที่คุณภาพเกินราคา ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์ล้ำวัสดุดีใส่แล้วสบายนะครับผมแถมมีให้เลือกหลากหลายทรง ทั้งสายวิ่งในเมืองหรือว่าออกทริปเนี่ยทุกคนต่างยกนิ้วให้ว่ามันใส่แล้วรู้สึกมั่นใจทำให้นำมาที่อันดับที่ หนึ่ง อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับสำหรับรุ่นขายดีของ Real นะครับผมได้แก่รุ่น Fenix Avalon รุ่นนี้นี่เองนะครับผมที่ผมนำมาในวันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมเห็นรูปทรงแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเขามีน้ำหนักที่เบา และสามารถใส่แว่นได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการใส่แว่นสายตานะครับมาด้วยชิลสีชานะครับผมรองรับบลูทูธสำหรับสายฟังเพลงอีกด้วยนะครับผมเห็นออปชั่นเยอะๆแบบนี้นะครับผมมีราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมทาง Real เนี่ยได้ประกาศผู้โชคดีที่ได้รับทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมแบบนี้นะครับผมง่ายมากๆเพียงแค่ซื้อหมวก Real รุ่นใดก็ได้นะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นทองทุกเดือน ผู้โชคดีคนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับผมสนใจหมวกรุ่นไหนเนี่ยสามารถเข้ามาสอบถามผ่านช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังแน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ